สวัสดีจ้าทุกคนกินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่จ้า แรงนี้เราว่าเราจะหมกปลาดุกนะคะเนาะนี่ ปลาดุกได้มาตัวหนึ่งค่ะ หมกปลาดุกไปบ้านๆเนี่ยก็ซอยหอมแดงใส่สองหัวค่ะแล้วก็ซอยตะไคร้ใส่น้ำเนาะค่ะสิหมกใส่ตะไคร้อีตูหอมๆนี่นะจ้าอันนี้ก็คือเขา เขาเบียร์กับพริก ที่เขาตำไว้เนาะค่ะ เอาน้ำใส่ก่อนเพื่อให้มันบ่แข็ง ข้าวเหนียวแช่ ตำใส่กับพริกค่ะ หมกใส่บ่หมกใส่ผักกัน ต้นหอมผักชีเด้อค่ะพี่น้องหมกใส่ผักอีตูหอมๆนี่ ก่อนผักอีตูมันสีร่วงโรยไปเนาะค่ะเนาะเข้าช่วงฤดู สีหนาวแล้วกันยาแล้วใบเริ่มเหลืองเริ่มโรยแล้วต้องเก็บมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็อัดแข็งไว้เนี่ย เรียบร้อยจ้ะ เทใส่ลงไปลูกจ้ะ ใส่ข้าวเบียมจังเงิน เหนียวตุยๆจังนัวดีจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสะดวกเป็นหมกหม้อกับหมกได้อจ้ะอันนี้สีห่อใบตองค่ะมันสีหอมกว่ากันนะคะเอาตามความสะดวกความง่ายเลยเนาะจ้ะเนาะ คนให้เข้ากันเนาะค่ะ หมกใส่ใบอีตูหอมๆ ในโซหัวตัวหนึ่งกับประมาณหกกอย หกกอยหาสิบพอซื้อมาอยู่จ้ะ ตัวบักไง ร้านแขก จะหมกใส่ใบแมงลักหอมๆเลยนะคะเน้นใบแมงลักจ้ะ หอมๆ พี่น้อง ผักอย่างอื่นก็บ่ใส่เน้นแต่ใบผักอีตูเลย อืม หอมขึ้นมาทันที ส่วนหัว ห่อหมกใส่ใบตองนะจ๊ะ จะไปทำการห่อใส่ใบตองเลยจ้ะนี่เขาก็จะเอากระดาษฟอยล์รองข้างล่างเนาะค่ะแล้วก็ใส่ตองห่อข้างเทิงค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะ จะค่อยห่อง่าย อ่า มันหลุ่นค่ะว่าสิ อันนี้เขาหัว ข้างล่างเลยนะจ๊ะ เอาหัวบนหัวเทิงให้เด็กหน่อยกินก่อน หัวนี่ก่อนเนาะ หรือว่าเอาหัวไตก่อน แป๊บนึง เรียบร้อยจ้า อายถ้วยๆนี่ หอมไปอีตู้ขนาด หมกปลาดุก เสบๆจ้า หอมไปอีตู้ ไปไปกินกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนกินแซ่บนัวกว่าแท็กซี่จ้ะมาจากกินหมกปลาดุกน้ำกันค่ะพี่น้อง กินข้าวหลังเลิกงานเหมือนเดิมจ้ากับข้าวเหนียว ข้างนอกกับฝนตกอยู่ ทั้งอาทิตย์เลยมีแก้วสูงนะจ้ะ เอาแก้วสูงพริกบนมาจำพร้อม อืม ปลาดุกมันดีดี หอมผักอีตูจ้ะ ข้าวเหนียวไปเลยอุ่น หิวมาแล้วกินยังกระแสบดอกจ้ะพี่น้อง กินยามหิวจังแซ่บจ้ะ ว่าจะไปเก็บเห็ดก็สิเบิดสิทธิ์มื้อนี้ บ่คือ สภาพอากาศ บ่เป็นใจ คันหิวมาแล้วนี่ก็กินข้าวแซ่บนี่กินน้ำนี่ลงครัวหวานจ่วยๆด้วยจ้ะ อิ่มเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะอุ่นต่อเป็นตอน ตอนเที่ยง กำลังแซ่บๆเลยนี่ ไปเลยจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะกินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่ in Germany ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจจ้า